พระบุญชอบเป็นพระที่มีอายุบวชหลายพรรษาแล้ว ท่านบวชเรียนมาตั้งแต่ท่านยังอยู่ในวัยเด็ก ครอบครัวของพระบุญชอบนั้นเป็นครอบครัวที่มั่งมีอยู่ แต่ท่านเลือกที่จะบวชมายาวนานล่วงเลยมาถึงจนเวลานี้ ก็เพราะท่านฝักใฝ่ในเรื่องศีลและการปฏิบัติธรรมเป็นอย่างมากทางครอบครัวก็ไม่ได้ขัดและยังสนับสนุนท่านตั้งแต่นั้นมา เพราะถือว่าท่านได้รู้จักตัวตนของตัวเองและเลือกทางเดินชีวิตของท่านแล้ว บางครั้งท่านก็ไปจำวัดอยู่ในถ้ำเป็นแรมเดือน ท่านเป็นพระที่ชอบความสงบอย่างมาก และตอนนี้ท่านก็มีอายุถึง50 ปีแล้วท่านจำวัดอยู่ในวัดแห่งหนึ่งในภาคกลาง จนล่าสุดน้องชายของพระบุญชอบมีชื่อว่าบุญชิตได้รบกวนพระบุญชอบให้ช่วยดูแลอบรมบ่มนิสัยหลานชายให้ที โดยบุญชิตได้ส่งจดหมายมาถึงพระบุญชอบแทนเครื่องมือสื่อสารที่ใช้ในปัจจุบัน เพราะพระบุญชอบนั้นจะไม่มีเครื่องมือสื่อสารและไม่เสพเรื่องสื่อโซเชียลใดๆเลย ท่านเป็นพระที่น่าศรัทธาและน่าเลื่อมใสเป็นอย่างมาก ส่วนใหญ่ทางครอบครัวของพระบุญชอบจะติดต่อพระบุญชอบโดยจดหมาย แต่ถ้าหากมีเรื่องด่วนก็จะติดต่อทางโทรศัพท์ของวัดเอา ซึ่งเรื่องด่วนก็มักจะไม่ค่อยมี วันนี้เองเมื่อมีจดหมายมาถึงวัด มัคคทายกก็ได้นำจดหมายมาให้กับพระบุญชอบ ท่านก็แกะจดหมายเปิดออกอ่านดู ความว่า
สวัสดีครับหลวงพี่ชอบ ผมชิดนะครับ ผมรบกวนให้หลวงพี่ชอบอบรมบ่มนิสัยของโชคให้ผมทีซึ่งเป็นหลานชายคนเดียวของตระกูลเราให้กลายเป็นคู่เป็นคนขึ้นมาให้หน่อยครับ โชคอะมันเป็นเด็กที่เกเรไม่ค่อยอยากจะไปโรงเรียน พอไปโรงเรียนก็มักจะโดดสารเสพติดต่างๆก็ชอบแวะเข้าไปหา ผมและครอบครัวก็ต้องช่วยประกันตัวกันออกมา และยังใช้จ่ายเงินอย่างฟุ่มเฟือยอีก ทั้งที่เอาเงินไปเลี้ยงเพื่อนแจกสาวๆพอผมไม่ให้เงิน มันก็จะไปขโมยของคนอื่นอีก ส่วนของในบ้านเนี่ยก็ไม่เหลือจะให้ขโมยแล้ว การกระทำของไอ้โชคมันเนี่ยหลานพี่นั่นแหละ สร้างความเดือดร้อนความอับอายให้เราและครอบครัวเป็นอย่างมาก จนผมกับครอบครัวเนี่ยไม่รู้จะทำยังไงแล้ว แต่อีกใจหนึ่งตอนนี้โชคมันก็อายุ 15 ปี ผมก็หวังว่าผมจะให้มันเปลี่ยนนิสัยกลับมาเป็นผู้เป็นคนกับเขาบ้าง ผมจึงอยากจะขอความเมตตาหลวงพี่นะ พี่ได้โปรดช่วยอบรมสั่งสอนมันด้วยครับ ผมจะพาโชคไปส่งวันอังคารที่ 11 ตุลาคมนี้เลย จากบุญชิตสุวรรณปอง รักและเคารพเสมอ ปอลอใช้โทรศัพท์สักทีเถอะ
เมื่อพระบุญชอบได้อ่านเนื้อความของจดหมายเสร็จ ก็ยิ้มกริ่มเอ็นดูในความดื้อของหลาน แล้วท่านก็เขียนจดหมายตอบกลับบุญชิดน้องชายไปความว่า
โยมน้องบุญชิต อาตมายินดีมากที่จะได้พบหลานชาย และช่วยดูแลไม่ต้องเป็นห่วงนะ หลังจากที่เขาได้มาอยู่กับอาตมา อาตมาคิดว่าเขาจะต้องได้อะไรกลับไปบ้าง ส่งหลานชายมาได้เลย อาตมารอรับอยู่ จากหลวงพี่บุญชอบ สุวรรณปอง
ผ่านไป5 วัน นายบุญชิตก็พาหลานโชคมาส่งให้ถึงมือพระบุญชอบ ท่านก็รอรับอยู่ที่หน้ากุฏิ โชคเดินลงมาจากรถด้วยสีหน้าและอารมณ์ไม่ค่อยสุขใจเท่าไหร่ แสดงอาการก้าวร้าวต่อพระบุญชอบอย่างชัดเจน
หลวงพี่ ผมต้องขอโทษไว้ล่วงหน้าเลยนะครับ ที่ลูกของผมน่ะ มันเป็นแบบนี้
โอ้ไม่เป็นไรหรอกนะ อาตมาเข้าใจ
แต่ถ้าหลวงพี่ไม่ไหวยังไง โทรไปบอกผมก็ได้นะครับ
พระบุญชอบยิ้มและพยักหน้าให้บุญชิต ก่อนกลับบุญชิตก็กล่าวฝากฝังโชคกับพระบุญชอบอีกเล็กน้อย
ถึงเจ้าโชคมันจะดื้อไปบ้าง แต่ยังไงมันก็เป็นหลานของหลวงพี่นะครับ เอามันให้อยู่
<laughs> อาตมารู้แล้วนะ เป็นห่วงโชคมาละสิ
หลังจากที่บุญชิดส่งโชคเสร็จ เขาก็ขับรถกลับไป พระบุญชอบก็เรียกให้โชคมาถือกระเป๋าของตัวเอง เดินตามขึ้นมาที่กุฏิ
เป็นอย่างไรบ้างโยมหลาน เดินทางมาเหนื่อยไหมล่ะ
ก็เหนื่อยนิดหน่อย เนี่ย ผมไม่อยากมา พ่อก็บังคับให้มา ผมก็มา ผมแม่งรำคาญพ่อชิบเลย เอะอะก็เอาแต่ใจตัวเอง
เขาเอาแต่ใจตัวเองอย่างไรเล่า เล่าให้อาตมาฟังจะได้ไหม
ไม่อะเดี๋ยวหลวงลุงก็เอาไปฟ้องพ่ออีก ผมก็โดนด่าอีก ทุกคนก็เป็นอย่างนี้กันทั้งบ้านนั่นแหละ
ถ้าไม่อยากเล่าก็ไม่เป็นไรนะ วันนี้มาเหนื่อยๆ พักผ่อนซะเถอะ
หลานโชคได้มาอยู่กับพระบุญชอบได้ประมาณ3 วัน พระบุญชอบไม่ได้บังคับอะไรโชคเลย ท่านปล่อยให้โชคทำตัวตามสบาย ในความสบายของโชคนั้นไม่ได้หมายถึงสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ อย่างที่เขาเคยได้รับเหมือนเวลาอยู่ที่บ้าน แต่เป็นความสบายใจตั้งหาก เพราะพระบุญชอบไม่เคยสั่งหรือบังคับให้ทำอะไร แต่กลับเป็นโชคซะเองที่เริ่มรู้ตัวบ้างแล้วว่าควรที่จะต้องทำอะไรบ้าง พอโชคไม่เข้าใจอะไรตรงไหน โชคก็กล้าที่จะถามพระบุญชอบ ด้วยเหตุผลนี้จึงทำให้โชคเริ่มไม่แสดงอาการก้าวร้าวกับพระบุญชอบ ส่วนท่านเองก็มองดูและพิจารณาดูแล้วว่าโชคนั้นไม่ได้เป็นเด็กที่ไม่น่ารักอย่างที่บุญชิดบอกมา
เป็นยังไงบ้างโยมหลาน อยู่วัดนี้มาได้2-3 วันแล้วล่ะ
ก็สนุกดี ไม่น่าเบื่อเท่าที่บ้าน
แม่คงชอบอะไรที่สนุกสนุกไม่น่าเบื่อละสิ ก็เป็นธรรมดาของวัยเจ้าสินะ ดีเลย อาตมากำลังจะออกเดินธุดงค์ในเร็ววัน โยมหลานโชค ไปกับอาตมาไหมล่ะ
ไม่ไปก็คงไม่ได้สินะ หลวงลุงไม่อยู่แล้ว ผมอยู่ที่วัดนี้เองคนเดียว คงไม่ดี ผมไม่รู้จักใครเลย ก็คงต้องไป แล้วไปเดินธุดงค์ที่ไหนล่ะ จะลำบากและตากแดดมากไหม ผมก็กลัวว่าผมจะไม่หล่อเอานะ ถ้าต้องลำบากอะ
ไม่ร้อนหรอก อาตมามีที่หมายที่อยากจะไป ก็คือป่าโป่ง เป็นป่าธรรมชาติทั้งนั้น
ยิ่งดีเลย ผมก็ถือซะว่าไปออกค่ายลูกเสือเลย แต่เสียอย่างเดียวไม่มีเพื่อนไป
อาตมาเป็นเพื่อนให้กับโยมหลานได้นะ โดยเฉพาะ ถ้ามีเรื่องอะไรไม่สบายใจ ก็เล่าให้อาตมาฟังได้
พ่อคงสั่งมาละสิ คงอยากจะรู้ว่าผมจะดื้อไปถึงไหน เฮ้ย เบื่อ พวกผู้ใหญ่จริงๆเลย ชอบจ้องเอาแต่จะจับผิดเท่านั้น
วันต่อมาพระบุญชอบก็บอกให้โชคเตรียมตัวให้พร้อม เพราะว่าคืนนี้จะออกเดินทางไปขึ้นรถโดยสารสาธารณะไปยังพื้นที่ที่ต้องการเดินธุดงค์เหตุที่ต้องขึ้นรถโดยสารสาธารณะไปไม่เดินธุดงค์ไปยังที่หมายเอง ก็เพราะว่ามีโชคมาด้วยถ้าหากให้เจอความลำบากตั้งแต่วันแรกๆคงไม่ได้เป็นมิตรกันเลย คืนนี้เป็นเวลาประมาณเที่ยงคืนพระบุญชอบกับโชคก็ออกเดินทางโดยขึ้นรถสาธารณะโดยสารเพื่อข้ามจังหวัดไป พอถึงเวลาเช้า ก็ถึงสถานีขนส่งของจังหวัดที่หมาย พระบุญชอบกับโชคก็ลงมาจากรถโดยสารสาธารณะแล้วต่อรถสองแถวนั่งมายังอุทยานที่หมาย
อากาศธรรมชาติแบบนี้ดีจัง
อืม บรรยากาศดี แล้วชอบไหมล่ะ โยมหลานเอ้ย
ชอบสิ ผมชอบธรรมชาติ ผมชอบเลี้ยงสัตว์ แต่พ่อกับแม่ไม่เคยอนุญาตเลย บอกว่าสัตว์สกปรกเป็นพาหะนำโรค
ส่วนหนึ่งมันก็จริงอย่างที่พวกเขาว่ากันนั่นแหละ แต่ถ้าเรารู้จักเลี้ยงเขา แล้วดูแล มันก็ปลอดภัยได้
พูดไปก็เบื่อ เอะอะอะไรก็ห้าม ผมก็เลยทำอะไรที่พวกเขาห้ามไปเลย
ยังไม่ทันที่พระบุญชอบจะพูดคุยกับหลานโชคต่อรถสองแถวก็ขับเคลื่อนมาถึงที่หน้าอุทยาน ทำให้การสนทนาระหว่างพระบุญชอบกับหลานโชคก็หยุดชะงักลงท่านเดินลงจากรถแล้วเดินนำโชคผ่านทางเข้าบริเวณหน้าอุทยาน อินตาที่กำลังขายของอยู่ในเพิงพักหญ้าคาอินตาเมื่อเห็นว่ามีพระมาเดินธุดงค์อินตาจึงนิมนต์พระและถวายน้ำดื่ม
สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุ
ขอให้ผลบุญนี้ส่งให้ชัยได้รับด้วยเถิด ขอให้ชัยรับรู้ว่าตาคิดถึงชัยอยู่ตลอดนะ พระบุญชอบก็เดินนำทางโชคเข้าไปตามเส้นทางของอุทยาน อินตาที่มองตามไปด้วยดวงตาที่แฝงด้วยความเศร้า ถึงเวลาจะผ่านมาได้สักระยะแล้ว อินตาก็ยังคงคิดถึงชัยอยู่เสมอ ถึงแม้จะยอมรับว่าชัยจะไม่ได้กลับมาแล้ว พระบุญชอบเดินเข้ามาในอุทยานได้ชั่วระยะทางหนึ่ง ท่านก็หยุดพัก เพราะเกรงว่าโชคจะเหนื่อย แต่ท่านก็ยังไม่ได้ยินโชคปริปากบ่นหรืองอแงใดๆเลย พระบุญชอบหยุดพักให้โชคได้กินอาหารและดื่มน้ำก่อน ส่วนตัวท่านนั้นก็ดื่มแต่เพียงน้ำเปล่า หลังจากพักกันเรียบร้อยแล้ว พระบุญชอบก็เดินนำทางต่อไปอีก จนไปถึงพื้นที่ที่เหมาะแก่การปักกลด ที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่มีลำธาร พระบุญชอบนำโชคปักกลดกันสองหลัง และจุดเทียนหนึ่งเล่ม
เป็นยังไงบ้างเราโชคเอ้ย เหนื่อยไหมล่ะ
ก็พอได้นะ เหมือนเดินเข้าค่ายลูกเสือ
อืม ดูดี แสดงว่าสนุกละสินะ
ก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอก แล้วทำไมหลวงลุงถึงชอบบวชเป็นพระล่ะ
อาตมาชอบทางนี้มาตั้งแต่ยังเล็กๆเลย พ่อกับแม่ก็ไม่ได้ห้าม หรือขัดข้องอะไร ท่านก็ตามใจ เพราะว่าอาตมานั้นน่ะ ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับใครเขา และพวกเขาก็ยังคิดว่าการที่อาตมาได้บวชแบบนี้ พวกท่านก็ยังได้บุญไปด้วย
ดีจัง ทำไมพ่อกับแม่ของโชค ถึงไม่ใจดีเหมือนปู่กับย่าบ้างนะ
แล้วพวกเขาไม่ใจดีกับเราอย่างไรเล่า
ก็พ่อกับแม่ชอบบังคับให้ผมเรียนพิเศษ เกรดเฉลี่ยต้องได้เท่านั้นเท่านี้ ผมอยากเรียนสายศิลป์หรือว่าสายช่าง พ่อกับแม่ก็ไม่เห็นด้วย
พวกเขาก็คงมีเหตุผลของเขานั่นแหละ อย่างที่โชคก็มีเหตุผลของตัวเองยังไงล่ะ แล้วโชคได้บอกได้อธิบายกับพวกเขาไหมล่ะ
โอ้แค่เอ่ยปากก็หาว่าเถียงแล้ว พ่อกับแม่ใช่ว่าจะรับฟัง พวกเขาคิดแต่ว่าเหตุผลของพวกเขาถูกเสมอ เอะอะก็ว่าอาบน้ำร้อนมาก่อน พวกเขาคงลืมไปแล้วว่านี่มันปี 2022 แล้วนะ ชอบคิดว่าผมเป็นวัยรุ่นทรานซิสเตอร์อยู่ได้
อาตมาก็เข้าใจโยมนะ เอาเป็นว่าคืนนี้ หลานโชคพักผ่อนซะนะ จะได้มีแรงเดินต่อ แล้วโยมหลานรู้ใช่ไหม ว่ากลางค่ำกลางคืนเนี่ย อยู่ในป่าถ้าได้ยินเสียง หรือเห็นอะไรแล้วก็ เขาห้ามทักนะ
เรื่องผีเนี่ยนะ ก็พอเคยได้ยินมาบ้าง แต่ก็จะเฉยๆละกัน จะไม่ลบหลู่
อาตมาดีใจนะ ที่โยมยอมรับฟังและทำตาม เอาละ อาตมาขอปฏิบัติธรรมและสวดมนต์ก่อนละ
พระบุญชอบก็นั่งปฏิบัติธรรมในกลดประนมมือกล่าวบอกเจ้าที่เจ้าทาง
ท่านเจ้าป่าเจ้าเขา ท่านเทพพยดาทั้งหลาย วันนี้อาตมากับหลานโชค ได้เดินทางเข้ามาในป่า เพื่อปฏิบัติธรรม หากหลานชายของอาตมากระทำอันใดที่เป็นการลบหลู่หรือไม่สำรวมแล้วก็ ขอให้ท่านเจ้าป่าเจ้าเขา ท่านเทพพยดาทั้งหลาย โปรดเมตตาอาตมาและหลานชายของอาตมาด้วยเถิด สาธุ
แล้วแสงของระยิบระยับก็ปรากฏล้อมรอบกลดของพระบุญชอบกับโชค พระบุญชอบก็นั่งสวดมนต์ทำสมาธิ ส่วนโชคที่ยังไม่หลับก็นอนดูพระบุญชอบปฏิบัติธรรมจนผลอยหลับไปเอง โชคที่หลับไปได้สักพักก็ตื่นขึ้นมานอนฟังเสียงนั้น ไม่นานเขาก็ค่อยๆลืมตาขึ้นมาด้วยความรู้สึกตื่นเต้นเล็กน้อย โชครีตามองไปทั่วบริเวณ แสงสลัวจากเทียนที่จุดก็ยังพอมีแสงสว่างไปยังพื้นที่ใกล้เคียง โชคก็เห็นร่างดำๆที่เดินผ่านไปมาในความมืด โชคตกใจจนเผลอโบกตาโพลง เพ่งดูให้ชัดอีกครั้ง เขาก็เห็นผีชัดเจน
เอาแล้วไง เล่นกูแล้วไง มาคืนแรกก็จัดกูเลย ทักก็ไม่ได้ อะไรก็ไม่ได้
โชคก็รีบหลับตาแล้วนอนขดด้วยความกลัว เขาไม่กล้าที่จะมองต่อไป จนเช้า โชครีบลุกขึ้น มองไปที่กลดของพระบุญชอบ โชคก็ไม่เห็นพระบุญชอบ โชคก็ยิ่งตกใจเข้าไปใหญ่
หรือว่าหลวงลุงจะหนีเราไปแล้ว เฮ้ย หลวงลุง หลวงลุง อยู่ที่ไหน หลวงลุง หลวงลุงอยู่ที่ไหน
โชคมีอาการร้อนรน ทั้งๆที่ผ่านมาดูเป็นคนนิ่งๆ ไม่สนใจอะไร โชคเดินดูไปทั่วบริเวณ ทั้งลำธารและพื้นที่ใกล้เคียง แต่โชคก็หาพระบุญชอบไม่พบ จนเขาถอดใจและกลับมาตั้งหลักที่กฎ
เอาละวะ แล้วกูจะทำไงวะเนี่ยอีตอนเรียนวิชาลูกเสือก็ไม่เคยตั้งใจเรียน เข็มทงเข็มทิศก็ไม่เคยจำ เดินมาก็ไม่เคยทำตำหนิไว้เลย เฮ้ย
ยังไม่จบ รอรับชมกันใน EP ต่อไปนะคะ